อ่าวันนี้ อ่าเคยติด P-SAVE ไปแล้วหรือยังครับ
อ๋อเคยติดไปแล้วครับ นี่นี่นี่มามาติดซ้ำฮะวันนี้อ่า
อ่า อ่าเคยเคยใส่เคยใส่รถอะไรไปก่อนแล้วครับ
อ่าใส่รถเกียร์
อ๋อเกียร์
กับอ่าโตโยต้าอินโนวาแล้วก็ซันยอง
อ๋อเคยใส่ไปหลายคันแล้วนะครับอ่าวันนี้ให้ให้ให้มาติดอะไรเพิ่มครับ
อ่า ตอนนี้ อ่า วันนี้มีติดอีซูซุเพิ่มห้าคัน
อ่า
แล้วก็สี่ล้อกลางอีซูซุหนึ่งคัน แล้วก็ อ่าโตโยต้าดีโฟดีครับ
อ่านิสสันนาวาร่าใช่ไหม
อันนี้ซันนาวาร่าอีกครับ
ประมาณกี่คันนะแปดคัน
อ่าแปดคันวันนี้
อ่าวันนี้ผมมาติดที่ดำเนินสะดวกนะครับ
ครับผม
อ่ามาบริการติดตั้งหนึ่งบ้านเลยนะฮะอ่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ P-SAVE
ครับ อ๋อที่เคยใช้ไปมันดีเลยให้ให้มาติดเพิ่ม
อ๋อได้ผลนะครับ
อ่าเป็น
อ่าครับปกตินะครับ
รอบมาไวรอบมาไว
อืมอ๋ออยากแซงเงินเร่งทันใจ
ไม่กินน้ำมัน อ่า
ประหยัดน้ำมันนะฮะ ครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
อ่า เมือง วิ่งตลอดอะวิ่งสวนวิ่งวิ่งนู่นวิ่งนี่ใช้ใช้ทุกวัน แต่คันนู้น save นะ
อ่า
คันนู้นอะผมติดแล้ว save save ขึ้นมาหน่อยนึง จากกิน
ขับมันนะฮะ
จากกินเก้าก็มาอ่ากินสิบสี่ ก็ได้มาพอสมควรสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่
ต้องพวกเท้าเบาๆหน่อย
อ่า
พวกเอ่อรถแต่พวกกู้ภัยนี่ไม่ได้เลยเหยียบเหยียบไปนิดนึง
อ๋อ
ช้า
อืม
โอ้ถ่ายคลิปอยู่ช้า
เอาไปดม
เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์พี่ตอนหลังก็ได้ ว่าติดว่าติดกี่คัน สัมภาษณ์ครั้งเดียว
ควันไหลควันมัน
มาถอดหกเจ็ดเจ็ดร้อยยัง ไอตอนนี้คันนี้ร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้สามร้อยไอ้สามไอ้รอบสองพันใช่ไหม
อ่าสองสามพันรอบครับไม่เป็นไรดีเซลเหยียบได้ครับแต่เบนซินมันจะไม่เกินสามพันรอบ ดีเซลก็เหมือนเหยียบสลับอะครับเหยียบ warm เหยียบไล่ไล่ไล่ควันที่มันค้าง
ยัง
เขม่าเดิมมันจะค้างอยู่ในท่อ
ยังเหลืออีกหน่อยนะควันกิ๊กอะ
ยังยังมีอยู่
อ่าสองสามวันเนี่ยมันจะหายไปเองค่อยๆน้อยลง
ยังเหลืออยู่
ต้องค้างไว้สามนาทีเหรอ
อ่าก็สตาร์ทแล้วก็ warm เหยียบเร่งนะฮะเนี่ยอะไรนะมันก็มันก็ warm มันเองแหละ เนี่ยเรา warm รอบต่ำเนี่ยมันก็ค่อยๆไล่ไปละ แล้วก็ไปเหยียบ boost สักรอบหนึ่งให้มันไล่